สบายดี สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆเนาะ เช้าได้นี่ เช้าฮักแดดพี่น้อง แดดแต่เช้าๆเนาะ มื้อนี้กะสิได้มาอัปเดตไก่ไข่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ว่ามันไข่แล้วหรือยัง เพราะว่าเห็นหลายคนเพิ่นก็ถามเนาะว่าสาวหลงไก่ไข่แล้วบ่เป็นแนวใดเนาะ ไก่หากะใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิดหัวอาหารไปสอบหนึ่งเลยเนาะ ป๊าโธ่ ยังบ่ไข่ กะสิมาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งขนาดของมันเนาะ ว่ามันใหญ่ได้ส่ำใดเลย เบิดหัวอาหารไปสอบหนึ่งกะบ่ว่าดอกสิบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ที่จริงก็ยังบ่ทันได้ไข่ดอกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเฮิงบ่ได้เพิ่นสิไข่เนาะ ข้อยก็ถ่าคือกันนั่นแหละ ข้อยก็ถ่าคือซุมเจ้าถ่าหั้นแหละ เพราะว่าไข่อยู่บ้านเฮาหน่วยละ 2,000 พี่น้อง ป๊าโธ่ ปกติหน่วยละ 1,000 เนาะ ขึ้นเท่าโตเลย แตะหนึ่งก็น่าจะฮอด 200 พู้นบ่จัก คันบ่ฮอด 200 ก็น่าจะ 100 กว่าๆเนาะ เงินลงแหละ หังยังแพงอยู่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้เกือตอนนี้เนาะ เพิ่นกำลังอันหวนอยู่ เพิ่นหิวหั้นแหละ <laughs> เห็นคนละกะหวนอยู่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง แล้วก็สิเกือเลยหั้นแหละ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ตอนนี้ มาถ่าอยู่ผักกะตูพี้ อันนี้สิเป็นผักกะตูของเฮาเนาะ ถ้ากินละเซ อย่าฟ้าวเด้อ ถ้าแป๊บนึง ไขยากแท้นี่ โอ้ย ตอดมือข่อย จะหน่อยจังกิน จะหน่อยจังกิน เด้อพี่น้อง อันนี้คันอยู่คู่มื้อนี่ ตื่นนอนตอนแลงคัน ตอนเที่ยงกะคัน ขี้แกบเฮาก็ได้เอามาใส่ใหม่เลยเนาะ กะว่าเพิ่นขี้ใส่หลายแล้วกะเฮาก็เอาขี้แกบมาเปลี่ยน ตัวนี้ตี้ใหญ่แท้ๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวผู้มั้ง อู้ ตัวผู้หลายเลย เดี๋ยวไปก้อยอันนั้นมาให้กินก่อนเด้อ อันนี้สิเป็นลำกล้วยของเฮาพี่น้องที่จะซอยปนหัวอาหารนั่นแหละ มีลำกล้วยแล้วก็ ห้ำ จักอ่อนจักแก่สำได้บ่ฮู้เนาะเฮาก็เอาไป ลองผิดๆถูกๆแหละพี่น้อง แล้วก็สิมาซอยบางๆบางๆเนาะ มีหยังว่ากระซามมัน แนวนั้นแหละ กระซามกับบ่ได้ล้างนะพี่น้องเอ้ย ไว้ก้อยให้มัน โอ้ยเริ่มหิวข้าวเลย ตื่นมาแล้วแม่นอยากข้าวโลด สิแหละคนกำลังตุ้ยกำลังพี กะบางอยู่ได้พี่น้องบางๆเนาะ ไผกะถามว่าไก่ไข่ละบ่ไข่ละบ่ ขนาดเจ้าของก็ยังถามเลยว่าเฮิงบ่ได้สิไข่ หัวหารถอกเอิ้นเลยพี่น้อง รอบสุดท้าย ออกให้เบิดคูเม็ดเด้อ ห่วย สอบใหญ่เติบอยู่เด้อนี่ PC บริษัท PC อันนี้สิเป็นฮัม <laughs> ว่าอาหารคือสิบ่พอเนาะเพราะว่ามันเบิด แม่ทอกน้ำให้แน่ ใส่อีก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 
อื้อหือเป็นงาน
มาอีก ใส่เบิดแล้วนะ
แล้ว
แล้วก็เอาห้ำมาเพิ่ม มาแล้วก็ห้วนอีกตามเคยพี่น้อง10 โตน่าจะพอเนาะ แต่ละมื้อเราก็เอาส่ำนี้หรือว่าหลายกว่านี้ แต่มื้อนี้หัวอาหารมันเบิดก็เลยบ่ได้ตามปริมาณ หยุด ต้องออกมา เออ โอ้ย ใจเย็นๆลูก คำบ่เฮ็ดนะนี่ก็ โคมไปเบิดโคมหกคนไปแล้วเจ้า เบิ่งเบิ่งเออเพิ่นสิไปตอดมือเฮ็ดหยังนี่ ใจฮ้อนแท้ แต่ก่อนหายังบ่ได้ใหญ่ปานนี้เลยพี่น้อง มันหาก็เริ่มเบ่งขึ้นเนาะ เพราะว่า เฮาเล่งหัวอาหารหลาย เริ่มสิบ่ไหวนำหัวอาหารแล้วพี่น้อง ราคาจักว่าขึ้นตามอันเงินอีกบ่เจ้า เงินลงอาหารขึ้น คือสิแม่นตัวนี้คันแต่ละมื้อเบิ่งจับแหน่ อันนี้ดู ว่าเอ้ย เอาก้อย เด็ดเข้าหน่วยตา อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวผู้นี่ โอ้อันนี้ก็ตัวผู้ แล้วพี่น้องก็สิหิวแฮงเนาะ เวลาสิตักน้ำมาให้เพิ่น อันนี้ก็มีหอนมีหอนมีหอน หนึ่งสอง สามสี่ กะ คำตัวผู้มีสี่ตัวนี่กะแม่ค่ะคือสิเฮ็ดเส้นพอแหละพี่น้อง ก็คือสิสั่งน้ำเทื่อเดียวนี่แหละเนาะเพราะว่าเอามาเฮาก็ลุบเฮาเพราะว่ามันมีแต่ตัวผู้ตัวผู้มันบ่ไข่แถมยังเปลืองหัวอาหารอีก หน้าที่จะเลือกให้แต่ตัวแม่ให้เนาะตัวผู้ให้ประมาณตัวหนึ่งสองตัวก็ยังดี อันนี้ให้ต้องว่าสี่ตัว ตัวนี้น่าตุยเหอะเลย เพราะ ดื้อแท้ อิ่มอยู่บ่บ่อิ่มก็อดเอาเด้อ มื้อแลงกินใหม่เนาะ เบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้อง นี่แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ คือสิแม่นตัวนี้อัน คันแต่ละมื้อฮะ ตอนเช้าคันโอ้ยอกโอ้ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดกับตัวผู้นี่เนาะเพราะว่า มันเปลืองหัวอาหารเลยพี่น้อง ได้ยินเพิ่นว่าว่าตัวผู้มันบ่ไข่เนาะข้อยก็ จักสิว่าแนวใดแหละ กิน บัดตอนแลงเฮามาจากมื้อหน้าก็ แล่นฮึบๆใส่ได้ เคยได้กินนำแล้วก็ บริเวณคอกเพิ่นก็เฮาก็ อันนั้นว่าสิเฮ็ดห้างใส่จักมันเฮ็ดหยังหมุนเบิดเลย ว่าสิเฮ็ดห้างให้เพิ่นไข่เนาะ บัดแล้วอีก บ่ดนก็คือสิได้เอาแกบมาใส่อีกแหละพี่น้องเพราะว่ามันขวัดทิ่มเป็นคุมเบิดเลย ไปเอาน้ำมาให้ก่อน กะได้เกลือไก่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนข่อยก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะว่าเพิ่นสิไข่มื้อใดทิศใดก็มาท่าลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เป็นมือใหม่เนาะยังบ่ฮู้อันแบบเกี่ยวกับธรรมชาติของไก่ปานใดเนาะ เฮาก็มีแต่เกลือให้น้ำ เกลือทุกเทื่อเปลี่ยนน้ำทุกเทื่อเนาะ แล้วก็ คือว่าแหละเนาะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงดำนา เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งมันปานใด เพราะว่ามีแต่เกลือแล้วก็ออกมื้อนา ตอนเช้ามาแล้วก็เกลือ ข่อยก็คิดว่ามันคือสิอยากออกมาย่างหลิ้นแหละ เพราะว่าคิดว่ามันคือนานไข่แท้ หรือว่าแบบมันอยู่ในคอกมันอึดอัดบ่ หรือแนวใด คิดว่าเพิ่นก็คือสิอยากย่างหลิ้นเนาะ กะเฮาดำนาแล้วพุ้นแหละก็จั่งสิได้ บางทีก็สิได้ขยายคอกออกเนาะ เพราะว่าขยายแบบว่าบ่ได้มุงหั้นนะพี่น้อง พอให้เพิ่นได้ออกมาย่างออกกำลังกายแบบนี้ แบบว่าคลายเครียดหั้นนะ อันนี้ในความคิดเนาะ คันสิบ่คาเวียกคางานต่อเนาะ คันคาเวียกก็คือสิได้โจะไว้คือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ถ้าเฮาสิมีไม้เนาะ พากัน อันส่วนเมียงก็เพิ่นเอิ้นตาข่ายตาหน่าง อันนั้นก็แพงเนาะ เฮาก็สิได้หาไม้หั้นแหละมาใส่ อ้อมคือตัวนี้แหละ เฮ็ดคือสวนผักเนาะ <laughs> ที่จริงแล้วสวนไก่ ถ้าปล่อยออกมาตามเดิ่นบ้านนี่กะบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ยังบ่เคยปล่อยพี่น้อง ถ้าไผมีแบบใดก็แนะนำมาได้เด้อพี่น้อง ว่าเป็นหยังเพิ่นคือยังบ่ไข่ ว่าอาหารก็เบิดไปเป็นสอบแล้วเนาะ เฮาก็เริ่มสิบ่ไหวแล้วพี่น้อง มันแพง แพงเกินเนาะ เพราะว่าเฮามีแต่รายออก เฮาบ่มีรายเข้าเนาะ ส่วนเงินดำเงินเดือนก็ 2-3 เดือนได้เทื่อหนึ่ง แทบสิบ่พอกินเลยพี่น้อง เพราะว่าค่ากินค่าอยู่เฮาเนาะ น้ำมันมีแต่เฮา กะโอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ถ้ามันไข่มื้อใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าซื้อไข่แต่ละหน่วยแต่ละบ้าน เดี๋ยวนี้หาหน่วยละ 2,000 กีบ โอ้ หาหน่วยก็ 10,000 แหละ แต่กี้หาหน่วยบ่ได้เด้พี่น้อง 10,000 เพราะว่าหกหน่วยก็ 12,000 แหละเนาะ สิว่าง่ายๆซะดอก แพงนะ ว่าง่ายๆแล้วคือแพง สำหรับคลิปนี้ก็สิไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดี